ให้คุณครูคะ คืออะไร อ๋อมีจดหมายเหรอกล่องส้มเหรอกล่องจุ่มเหรอเดี๋ยวคุณครูต้องใช้กรรไกรตัดเอากรรไกรตัดคุณครูดูด้วย อุ๊ยมีซองด้วย ให้ตังค์ยาคูเหรอ น่ารักมากรู้ได้ไงคุณชอบโดเรมอน โอ้โหโดเรมอนโดเรมอน โอ้โหหนูทำเองเหรอคะดูสิงานประดิษฐ์เด็กเห็นไหมน่ารักจะตายทำมาจากอะไรคะเนี่ย ฮะ ปีโป้อ๋อทำมาจากฝาปีโป้ลองดูสิเห็นไหมคะนี่คืองานศิลปะเด็กเขาบอกของเขาสวยดูสิเห็นไหมโอ้โหอ่ะสั่งท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะคะมันคือฝาปีโป้ฝาปีโป้แล้วก็อะไรเนี่ยพลาสเตอร์เอาพลาสเตอร์ปิดประกอบกับดินสอนะคะเนี่ยมันคือหนูว่าสวยไหมลูกสวยแล้วมันคืออะไรหนูประดิษฐ์อะไรอีก ฮะอ๋อดินสอปีโป้โอเคอ่ะไปสวัสดีกูเกิลก่อน
นครไกรลาส
ไม่เอาไม่แข็งแรงเลยไม่เอา นี่ค่ะพานไหว้ครูนะคะมีแบนด้วยลองรับ เฮ้ยเอาครูทำไม
ครูเก่งบ้านนักเรียนน้อยเย้